สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวันที่เราไปโรงเรียนกันค่ะเด็กๆ เนื้อหายังอยู่ใน unit ที่ 1 นะคะ หรือว่าหน่วยที่ 1 นั่นเองค่ะ ชื่อของหน่วยที่ 1 ก็คือ School day School day แต่ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจบทความต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะ ครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปค่ะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Music, Art, PE, Maths, Science, Difficult, Easy, Library, Gym.
และมีคำศัพท์อีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้นักเรียนฟัง นักเรียนอ่านตามในคลิปนะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cafeteria, Playground, Do homework. Go to bed. In the morning. In the afternoon. In the evening. At night.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปบ้างไหมคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์เหล่านี้ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้เราจะได้ใช้ในบทเรียนต่อๆไปค่ะ หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคต่างๆ ในระหว่างที่เราอยู่ในโรงเรียนนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือ School day นะคะ ครูจะอ่านเนื้อหาให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะ Harry, May, Anna and Ben are in the classroom. Harry is at the blackboard. He is writing the answers. Maths is easy for Harry.
May, Anna and Ben are at their desk. Harry and Anna like maths. May doesn't like maths. It is difficult for her. She likes PE. เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันทีละประโยคนะคะ Harry, May, Anna and Ben are in the classroom. Harry, May, Anna และ Ben อยู่ในห้องเรียนนะคะ Classroom แปลว่าห้องเรียนค่ะ Harry is at the blackboard. Harry อยู่ที่กระดานดำ He is writing the answers. เขากำลังเขียนคำตอบนะคะ Math is easy for Harry. คณิตศาสตร์เนี่ยง่ายสำหรับแฮร์รี่นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ May, Anna and Ben are at their desk. May, Anna และ Ben อยู่ที่โต๊ะของพวกเขานะคะ Harry and Anna like maths. Harry กับ Anna ชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ May doesn't like maths. May เนี่ยไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า it is difficult for her เพราะว่ามันยากสำหรับเธอนะคะ She likes PE. เธอชอบพละศึกษานะคะ PE ย่อมาจาก Physical Education นะคะ หรือว่าพละศึกษานั่นเองค่ะ เธอในที่นี้หมายถึงใครคะนักเรียน she ในที่นี้หมายถึงมีนะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจในบทเรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 12 ค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 นะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหรือยังคะ เปิดไปที่หน้าที่ 12 ค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดใน exercise ที่ 2 นะคะ เด็กๆที่จะเป็นการบ้านของนักเรียนในวันนี้ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ทั้ง 8 คำที่โจทย์ให้มานะคะ เติมลงไปให้ถูกต้องค่ะ โดยสามารถดูตัวอย่างจากที่ครูอ่านและช่วยกันแปลกับนักเรียนไปเมื่อตะกี้นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างตรงนั้นได้เลยนะคะ จะคล้ายๆกันค่ะเด็กๆ ในขณะที่นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยดินสอนะคะ เด็กๆ เขียนด้วยดินสอ หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.4 สอบถามครูปุ๊มาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะครูโป้หวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย